บุยพี่น้องครับนี่ งามคักปานยังครับผมนี่ไก่ทองคำ80ครับตอนนี้ มีอายุได้45วันแล้วครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมพี่น้องครับเนี่ยจะทำการหว่านปุ๋ยรับท้องครับผมเอาสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมเอาสำหรับวันนี้ครับผม ขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับที่มาแปลงของเราครับนี่แปลงสาธิตหรือว่าแปลงทดลองครับผมไก่ทองคำ80ครับเฮีย
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับมีอายุได้45วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ
หลังจากที่วันที่15ครับเฮียนี่ ใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปครับเฮีย
ครับผม
ปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับสูตร888ครับเฮียแล้วก็วันนี้ครับวันที่45ครับผมเราจะทำการหว่านปุ๋ยตราดาวอากาศสูตร6 4 แล้วก็10นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะปฏิบัติการนะครับในการหว่านที่แปลงสาธิตของเราครับไก่ทองคำ80ครับผมอยากให้เฮียนะครับได้พูดถึงเรื่องของ พันธุ์ข้าวไก่ทองคำ80นะครับแล้วปุ๋ยตราดาวอากาศของเราครับผม
ครับผมได้ครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
ครับก็สวัสดีชาวแฮปปี้การเกษตรแชนแนลทุกทิศทั่วไทยทุกท่านนะครับก็วันนี้ทางอาจารย์ขวัญชัยนะชวนมา ดูแปลงสาธิตนะครับสายพันธุ์ข้าวปลูกใหม่ล่าสุดของไก่ทองคำ
ครับผม
นะก็คือไก่ทองคำ 80นะครับคำว่าไก่ทองคำ80นี่ก็คืออายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่80วันเก็บเกี่ยวได้
ครับ อืม
จัดเป็นข้าวกลุ่มอายุสั้น
ครับ
อายุสั้นเลยคือ80วันเก็บเกี่ยวได้เลยจัดเป็นข้าวเจ้านาปรัง
พื้
พื้นแข็ง
นแข็งครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับอายุ 80วันเก็บเกี่ยว
ครับ
นะแต่ถ้ากระทบหนาวนะอย่างปีนี้กระทบหนาวหน่อยอาจจะเลื่อนไปประมาณ 10-15 วัน
ครับ
ครับผมทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของ ข้าวสายพันธุ์ตัวนี้
เอาเรื่องข้าวก่อน
เรื่องข้าวว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับสำหรับไก่ทองคำ80นี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของตระกูลไก่ทองคำ
อืม
ซึ่งตัวที่โด่งดังมาในทั่วทิศทุกทิศทั่วไทยตัวนี้ก็คือไก่ทองคำ 89ครับแล้วก็ตามมาด้วยไก่ร้อย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตามด้วย MGC ในบางพื้นที่
ครับ
ครับล่าสุดนี้กำลังเปิดตัวใหม่ล่าสุดคือไก่ทองคำ 80 พันธุ์นี้เลยตอนนี้อาจารย์ก็เอามาปลูกเป็นแปลงสาธิตอยู่ที่
ก็คือพันธุ์นี้นี่เอง ครับผม
ใกล้ๆเขตตำบลมะค่าจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวสายพันธุ์ตัวนี้นิดหนึ่งสายพันธุ์ไก่ทองคำ80นี่จัดเป็นข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็ง
ครับ
อายุการเก็บเกี่ยวคือ80วัน
อืม
ลักษณะต้นนี่คือต้นเตี้ย
อืมครับ
นะสายไก่ทองคำมาส่วนใหญ่คือต้นไม่สูงเฉลี่ยแล้วประมาณ80
ครับ
เซนถึง1 เมตร
ครับผม
โดยเฉลี่ยของสายพันธุ์ของไก่ทองคำ
ไม่ว่าจะเป็น89 หรือ100
ครับ ครับผม
รวมทั้ง80ตัวนี้
ครับต้นเตี้ย
ครับผม
ตัวอันดับแรกเขาก็คือต้นเตี้ย
ครับผม
ต้นเตี้ยในข้อดีก็คือของการต้นไม่ล้ม
ครับ
ไม่ล้มนี่เกษตรกรชอบรถเกี่ยวก็ชอบครับ
อืมครับ
ข้อที่ 2นะก็คือแตกกอดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ต้องเจอกันเยอะมากโดยเฉพาะ89บางคนเคยชินนะเคยชินกับการหว่านที
ครับ ครับ
นะกระสอบครึ่งก็คือ25โลบวกกับอีก 7-8 โลนะมันกลายเป็นเกือบ40 โล30 กว่าโล
ครับ
พอมันแน่นมาเท่านั้นอาจารย์โอ้โหก็บอกว่าเวลามันออกรวงมานี่
ครับ ครับ
งูเลื้อยไปเนี่ยไม่หล่นเลยนะครับเอามัน
อืม
แน่นมากเพราะฉะนั้นตระกูลไก่ทองคำนอกต้นเตี้ยแล้วก็คือแตกกอดี
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นการหว่านของไก่ทองคำ1กระสอบต่อพื้นที่1ไร่กระสอบประมาณ25
ครับ
โลเนี่ย1ไร่นี่พอดีเป๊ะเลย
พอดีพอดีเลย
ครับถ้าอยากจะบวกก็คือใช้หลักการ5ไร่ใช้6กระสอบ ทุก5ไร่
ทุก5 ไร่ให้บวกหนึ่ง
ทุก5ไร่ให้บวก1แค่นั้นเพียงพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้นะครับถ้าใส่เยอะจะแน่นเอียดเลยแล้วมันไม่แตกกอ
ครับ อืมครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือต้นเตี้ยแตกกอดีแล้วก็ในเรื่องของระแงถี่
ละแงะ
ระแงก็คือตรงเม็ดมันรวมมั
อืม
นจะไม่ต่อกันถ้าเป็นพวก1,600 1,400 9มันจะต่อกันแบบนี้นะครับ
ต่อกัน
ตัวเม็ดนะฮะแต่ไก่ทองคำนี่จะเกยกันนิดหน่อยตรงหัวกระท้าย
ครับผม ซ้อน
ซ้อนกันหน่อย
ซ้อนหรือเกยกัน
เกยกันนะฮะ
ครับผม
จะถี่เพราะฉะนั้นในลักษณะของไก่ทองคำตระกูลไก่ทองคำนี่น้ำหนักจะดี
ครับ อืม
ส่วนใหญ่คือ 1,000 กิโลขึ้นไป
ครับผม
ทั้งนั้นเลย
ครับ
โดยเฉพาะไก่ทองคำ89เคยทำได้สูงสุดถึง 1,500 กิโลต่อไร่
ครับ
นะครับเพราะนั้นนี่คือในกลุ่มไก่ทองคำตอนนี้เปิดใหม่ล่าสุดคือ80
ครับตัวนี้ก็เป็นความหวังอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเกษตรกรครับเฮียครับผม
ครับผม
ก็เลยทำการเพาะปลูกให้พี่น้องนะครับได้ดูนะครับตอนนี้ประมาณ3 ไร่นะครับในแปลงทดลองเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาเรามาพูดเรื่องของปุ๋ยของเราครับเฮียครับผมเป็นไงบ้าง
ครับทีนี้ก็คืออันนี้ก็คือลักษณะของไก่ทองคำ 80ต่อไปของอาจารย์เองก็ได้ใช้ปุ๋ยตราดาวอวกาศ
ครับผม ครับ
นะก็เป็นปุ๋ย คุณภาพสูงพรีเมียมสูงสุด
ครับผม
นะจัดสำหรับปุ๋ยนะครับ
นี่ครับเฮียเรามาดูกันใกล้ๆครับเฮีย
ครับก็มีอยู่2สูตรที่ทำออกมานะสูตรแรกก็คือ888นะ888นี่ก็คือมีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
ครับ ครับ
8นะครับสูตรนี้ใช้ในการเตะรากแตกกอเป็นหลักเลย
อันนี้คือสูตรแตกกอ
ครับผม อันนี้คือแตกกอส่วนวันนี้ที่จะหว่านกัน
สูตรแตกกอครับพี่น้องครับเห็น
รับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากก็จะเป็น6 4 10นะจะเน้นตัวท้ายเราจะเอาน้ำหนักแล้วเราไม่เน้นใบแล้วครับ
อืม อืมอืมครับผมครับครับ
ครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของปุ๋ยตราดาวอากาศว่ามันเป็นปุ๋ยพรีเมียมได้อย่างไร
ครับผมครับ ครับ
นะครับปุ๋ยดาวอากาศนี่ในธาตุอาหาร ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นสีเดียวเลยนะครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่ครับ
โอ้ปกติทั่วๆไปที่เห็นนี่มันมีหลายสีนะครับเฮีย
ใช่ครับเราจะเจอหลากหลายสีแต่ถ้าเป็นดาวอากาศจะออกมาเป็นสีเดียวหมดเลย
อืม อืมครับ
ทำไมถึงเป็นสีเดียวนี้เพราะว่าปุ๋ยดาวอากาศจัดเป็นปุ๋ย
ครับ
compound
อืม
ปุ๋ย compound ก็คือใน1เม็ด ใน1 เม็ดแบบนี้นะครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
จะมีธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็อาหารเสริมอยู่ครบในเม็ดเดียว
โอ้อยู่ในเม็ดเดียวกันเลย
อยู่ในเม็ดเดียว
อืมครับผมครับ
กันเลย นะซึ่งถ้าเราเจอหลากหลายสีนี่มันจะแยกเม็ด
ครับ
ที่เราแกะไปปุ๊บเจอ3สี4สีมันจะแยกเป็น
อัน นั้นหมายความว่ายังไง
อันนั้นเรียกปุ๋ยเบา
โอ้ปุ๋ยเบ้า
ปุ๋ยเบาเบน
อ๋อครับผม
นะปุ๋ยก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มคือปุ๋ย
ครับ
compound กับปุ๋ยเบาเบน
อืม
ปุ๋ย compound ก็คือใน1เม็ดมีธาตุอาหาร NPK และอาหารเสริมครบเลย
ครับซึ่งตาดาวอากาศก็เป็นคอมพาวด์
เป็น compound
อ้าวครับผม
ส่วนปุ๋ยเบาเบนเนี่ยจะเป็นหลากสีมันจะแยกสีขาวนี่ไนโตรเจน
อ
นะครับสีเหลือืงสีเขียวเป็นฟอสฟอรัสสีแดงจะเป็นโพแทสเซียม
ม อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างข้อดีของ compound นี่คืออะไรบ้าง ในหนึ่งธาตุอาหารในหนึ่งเม็ดนี้มีธาตุอาหารครบนี่เพราะฉะนั้นความเขียวนี่มันจะมาสม่ำเสมอเลย
อ
เพราะมันจะได้รับธาตุอาหารครบทุกชนิดที่อยู่
ืม อืม
ที่ใส่เข้ามาเนี่ยทุกต้น
ครับผม
ที่ได้รับเลย แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเบาเบนเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นกระด่างกระดำเอาจับเจอแต่เม็ดขาวเนี่ย ตรงนี้ก็เขียว
<laughs> อืมครับ
จับเจอแต่เม็ดแดง ตรงนี้ก็เหลืองตรงนู้นเขียวตรงนี้เหลือง
ครับผมครับ
อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง
อ๋อครับ ไม่สม่ำเสมอเนาะเออเออเออ
ไม่สม่ำเสมอในระหว่างปุ๋ย compound กับเบาเบน
ครับผม
ดาวอวกาศจัดเป็นปุ๋ย compound
ครับ
นะครับในหนึ่งเม็ดมีธาตุอาหารครบเลย
ครับผม
แล้วที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือตัวนี้มันมีสินแร่ที่ใส่ช่วยในการปั้นเม็ด
ครับ
ปุ๋ยเคมีที่เป็นปุ๋ยเม็ดทุกชนิดนี่กฎหมายเขาให้ใส่หินใส่ดินเข้าไปได้ ในส่วนที่จากธาตุอาหารเกินส่วนที่เกินจากธาตุอาหารที่ระบุในกระสอบนะครับ
ครับ
เราสามารถใส่ดินก็ได้ใส่หินก็ได้ไม่ผิดหลักขึ้นอยู่กับใครใส่มากใส่น้อยแล้วแต่
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าของดาวอวกาศนี่ใช้แร่ตัวหนึ่งที่นำเข้ามาจากรัสเซียเลยอาจารย์
อืมครับ
เขาเรียกว่าแร่คลายนอปติโลไลท์
อ๋อครับ
ซึ่งไอ้แร่ตัวนี้เป็นเรียกว่าแร่ฟองน้ำมันจะอุ้มธาตุอาหารเก็บไว้
อืม
แล้วค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด เพราะฉะนั้นปุ๋ยดาวอากาศนี่จัดเป็นปุ๋ย compound กึ่งละลายช้า อยู่ได้ประมาณเดือนครึ่งถึง2
อืมครับ
เดือน
อ๋อครับผม
นี่คือความแตกต่างข้อถัดมาของดาวอวกาศ
ซึ่งปกติทั่วไปนี่ที่เราหว่านยูเรียเนี่ย
ครับ
ไม่กี่วันนี่ก็จืดไปแล้ว
ใช่ครับจากเขียวๆ
ครับผมเขียวเขียวแป๊บเดียว
อาจจะเขียวแลๆอยู่ครับเริ่มเหลืองคืนแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับอันนั้นก็คือมันจะหายไปเร็วอยู่ได้ไม่นาน
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าเป็นปุ๋ยดาวอวกาศนี่ด้วยความเป็นแร่คลายนอปติโลไลท์ที่นำเข้าจากรัสเซียเจ้าเดียวในเมืองไทยเลยนะที่นำแร่ตัวนี้มาจากรัสเซีย
ครับผม ครับ
นะครับ มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำ
ครับ
แล้วพอเราหว่านลงไปในดินปุ๊บ ธาตุอาหารเคมีที่ติดมากับเม็ดเนี่ยมันจะเอาไปใช้ก่อน
ครับ
พอใช้ก่อนเสร็จปุ๊บแล้วตัวดาวอากาศข้อดีข้อที่3คือแก้ความเป็นกรดเป็นด่างในดินได้
อืม
ก็คือแก้ดินเอียดดินเอียดก็คือดินเค็ม
อ๋อ ดินเค็ม
ใช่
อ๋อครับ
ดาวอากาศนี่แก้ดินเอียดได้
มีบางพื้นที่ที่มีลักษณะดินนี่เป็นเขาเรียกดินเค็มหรือว่าดินเอียดภาษาอีสาน
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ในอีสานเราในดินเอียดเยอะมาก
ครับ
พอดินเอียดมันอยู่ปุ๊บนี่เวลามีดินเอียดปุ๊บนี่ธาตุอาหารเราหว่านปุ๋ยเคยหว่านไปปุ๊บยังไงก็ไม่เขียวยังเหลือง
อ๋อครับ
เขียวอยู่ไอ้ หว่านเท่าไหร่ก็ไม่เขียวยังเหลืองอยู่นั่นก็คือเกิดสภาพดินเป็นกรดหรือว่าดินเอียด
ครับ ครับ ครับผม
นะเพราะดินเอียดเสร็จปุ๊บนี่ธาตุดินมันจะไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารมันจะอุ้มไว้งั้นแหละนะมันก็จะไม่เขียวแต่ถ้าเราหว่านปุ๋ยดาวอากาศปุ๊บ
อืม อืม ครับ
มันจะค่อยแก้จากสภาพเป็นกรดให้มาอยู่เป็นกลาง
อืม
พอเป็นกลางธาตุอาหารที่เคยอยู่ตกค้างในดินมันจะค่อยๆปลดปล่อยออกมา
ครับ
ปลดปล่อยมาปุ๊บไอ้แร่คลายนอปติโลไลท์ที่นำเข้าจากรัสเซียเนี่ย
ครับ
มันจะมาอุ้มไว้
อืม
แล้วค่อยๆปลดปล่อยตามความต้องการของพืชขาดตัวไหนก็ปล่อยไปเรื่อยๆนี่คือข้อดี3อย่างของปุ๋ยดาวอากาศ1ปุ๋ย
อืม อ๋อ
compound ใน1เม็ดมีธาตุอาหารครบ
ครับ ครับ
ครับ2จัดเป็นปุ๋ยกึ่งละลายช้าอยู่ได้เดือนครึ่ง
อืม
3แก้ดินเอียดหรือดินเค็มได้
ครับผม
ครับนี่คือข้อดี3ข้อหลักๆของปุ๋ยตราดาวอวกาศ
ครับผมนี่ครับปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับแล้วก็ไก่ทองคำ80นะครับห่วงระยะเวลา45วันนี่พอดีไหมครับเฮีย
ครับผม ครับ ครับในลักษณะประจำพันธุ์ของไก่ทองคำ80 ก็คืออายุ 45 วันถึง 50 วัน
ครับ ครับ
ไม่เกินนี้ต้องหว่านปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากละ
อ๋อ
นะจังหวะนี้พอดีเลยครับ
ครับผมเอาครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจครับเฮียปุ๋ยตาดาวอากาศครับผม
ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเอาปุ๋ยดาวอากาศนะเอาไปหว่านในนาข้าวหรือในใส่ในแปลงผักในแปลงพืชทั่วๆไปนะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ทางสื่อออนไลน์ทุกชนิดที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม 0899428684 นะครับทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผมนี่ทั้งสูตร 888 ครับเฮียและก็สูตรรับรวง
6 40
640 นะครับผม
ครับ
นอกจากสามารถที่จะไปจัดซื้อได้นะครับที่ไทยเจริญพาณิชย์ของชัยกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็แฮปปี้การเกษตรมหาสารคามแล้วนะครับยังสามารถที่จะประสานงานเพื่อที่จะส่งทั่วไทยนะครับเฮียเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะส่งนะครับทางขนส่งได้เลยนะครับผมเอาติดต่อกันมากกันแล้วกันนะครับ 0899428684 นะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมพร้อมเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสัดีครับครับครับ
บครับผมครับ